พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อล้ำค่า ภูถ้ำทองเด่นสง่า เกาะแก่งงามตา สูงค่าโบราณคดี ต้นเทียนอำเภอนาตาลประจำปี พุทธศักราช 2568 ต้นเทียนอำเภอนาตาลเป็นต้นเทียนขนาดเล็ก ขนาดความยาว 6 เมตร 69 เซนติเมตร ความกว้าง 2 เมตร ความสูง 4 เมตร 96 เซนติเมตร ซึ่งปีนี้ต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาล ได้รับการสนับสนุนจากอปททั้ง 4 ตำบล ร่วมกันสร้างต้นเทียนพรรษาขึ้น โดยการนำขององค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล นำโดยนายกเรืองชัยอารามเรือง องค์การบริหารส่วนตำบลพังเทน นำโดยนายกพินิจศักดิ์คำวัน องค์การบริหารส่วนตำบลพลาน นำโดยนายกสมชายขาวสะอาด และองค์การบริหารส่วนตำบลกองโพน นำโดยนายกเชื่อมลุนลี ซึ่งทั้ง 4 อปท ได้ร่วมสร้างต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลขึ้นมา โดยต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลปีนี้มีองค์ประกอบดังนี้ ต้นเทียนอำเภอนาตาลนำเสนอเรื่องราวในต้นเทียน ตอนเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ด้านหน้าของต้นเทียนเป็นพญาช้างปัจจัยนาค หรือปัจจัยนาเคน โดยมีพระเวสสันดรทรงนั่งบนหลัง พร้อมด้วยควานช้าง โดยมีพญากินนรีเป็นฐานรับเท้าช้าง พร้อมประกบข้างด้วยพญานาคนาคา นาคี ดีดสี ตีเป่า สีซอ ดีดพิน เพื่ออัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ตรงกลางเป็นต้นเทียนหลัก ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 39 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 89 เซนติเมตร ยอดสูง 68 เซนติเมตร โดยมีเรื่องราวในพุทธประวัติ ในตอนตรัสรู้ในปรางนั่งสมาธิ ประกอบด้วยบัวสี่เหล่า พร้อมเหล่าเทวดา สัตว์ป่าหิมพานต์ลวดลายกนกต่างๆ อาทิเช่น กนกก้านขด กนกใบเทศ กนกเปลว พร้อมกราบลายตาอ้อย และลายดอกกาละกับ ซึ่งเป็นลายรูปแบบทางภาคอีสานของจังหวัดอุบลราชธานี ไว้ในองค์ประกอบของต้นเทียน แกะสลักอย่างบรรจง วิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่ง โดยมีฐานรองต้นเทียนเป็นราชรถ โดยมีพระนางมัชชี กันหา ชาลี นั่งประทับอยู่ พร้อมสารถี ขับราชรถ ซึ่งมีพญาม้าเทียมข้างทั้งสองฝั่ง ด้านหลังเป็นพระวิหารวัดปากแซง โดยมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อประดิษฐานอยู่ด้านใน ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาตาล และชาวจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพญาเฮราประกบข้างทั้งสองฝั่ง เพื่อปกปักรักษาพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ และมีพญาครุฑปิดท้ายขบวนต้นเทียน งบประมาณในการจัดทำต้นเทียน 520,000 บาท จัดทำโดยนายช่างนายณัฐพลวงสุวรรณหรือช่างสัน พร้อมด้วยทีมงานชสุวรรณศิลป์ได้จัดทำต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลได้โดยสมบูรณ์ และวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่ง ชาวอำเภอนาตาลเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อล้ำค่า ภูถ้ำทองเด่นสง่า เกาะแก่งงามตา สูงค่าโบราณคดี ต้นเทียนอำเภอนาตาล ประจำปีพุทธศักราช 2568 ต้นเทียนอำเภอนาตาล เป็นต้นเทียนขนาดเล็ก ขนาดความยาว 6 เมตร 69 เซนติเมตร ความกว้าง 2 เมตร ความสูง 4 เมตร 96 เซนติเมตร ซึ่งปีนี้ต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาล ได้รับการสนับสนุนจากอปททั้ง 4 ตำบล ร่วมกันสร้างต้นเทียนพรรษาขึ้น โดยการนำขององค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล นำโดยนายกเรืองชัยอารามเรือง องค์การบริหารส่วนตำบลพังเคน นำโดยนายกพินิจศักดิ์คำวัน องค์การบริหารส่วนตำบลพลาน นำโดยนายกสมชายขาวสะอาด และองค์การบริหารส่วนตำบลกองโพน นำโดยนายกเชื่อมลุนลี ซึ่งทั้ง 4 อปท ได้ร่วมสร้างต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลขึ้นมา โดยต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลปีนี้ มีองค์ประกอบดังนี้ ต้นเทียนอำเภอนาตาลนำเสนอเรื่องราวในต้นเทียน ตอนเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ด้านหน้าของต้นเทียนเป็นพญาช้างปัจจัยนาค หรือปัจจัยนาเคน โดยมีพระเวสสันดรทรงนั่งบนหลัง พร้อมด้วยควานช้าง โดยมีพญากินรีเป็นฐานรับฐานช้าง พร้อมประกบข้างด้วยพญานาค นาคา นาคี ดีดสีตีเป่าสีซอ ดีดพิน เพื่ออัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ตรงกลางเป็นต้นเทียนหลัก ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 39 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 89 เซนติเมตร ยอดสูง 68 เซนติเมตร โดยมีเรื่องราวในพุทธประวัติ ในปรางนั่งสมาธิ ประกอบด้วยบัวสี่เหลา พร้อมเหล่าเทวดาสัตว์ป่าหิมพานต์ ลวดลายกนกต่างๆ อาทิเช่น กนกก้านขด กนกใบเทศ กนกเปลว พร้อมกลาบลาย ตาอ้อย และลายดอกกาลกับ ซึ่งเป็นลายรูปแบบทางภาคอีสานของจังหวัดอุบลราชธานี ไว้ในองค์ประกอบของต้นเทียน แกะสลักอย่างบรรจง วิจิตรงดงาม โดยมีฐานรองต้นเทียนเป็นราชรถ โดยมีพระนางมัชชี กันหา ชาลี นั่งประทับอยู่ พร้อมสารถีขับราชรถ ซึ่งมีพญาม้าเทียมข้างทั้งสองฝั่ง ด้านหลังเป็นพระวิหารวัดปากแซง โดยมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อประดิษฐานอยู่ด้านใน ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาตาล และชาวจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพญาหิราประกบข้างทั้งสองฝั่ง เพื่อปกปักรักษาพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ และมีพญาครุฑปิดท้ายขบวนต้นเทียน งบประมาณในการจัดทำต้นเทียน 520,000 บาท จัดทำโดยนายช่าง นายณัฐพลวงสุวรรณ หรือช่างสัน พร้อมด้วยทีมงานช.สุวรรณศิลป์ ได้จัดทำต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลได้โดยสมบูรณ์ และวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่ง ชาวอำเภอนาตาลเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี